เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าผมแน่ใจว่ามันไม่สะอาดแต่ผมจะซักมันอีกครั้งหลังจากที่เธอออกไปข้างนอก คุณนี่มันสุดยอดจริงๆถังเสี่ยวโจวรู้สึกทึ่งมาก เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างจริงจังว่าสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลวในการสอนลูกๆให้มีความสามารถไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดความสามารถแต่เป็นเพราะพ่อแม่ส่วนใหญ่ขาดความตระหนักรู้ด้านการศึกษาและขาดความอดทนพวกเขามักสงสารลูกๆกลัวว่าลูกของตนเองจะทำงานหนักไม่ได้ ถังเสี่ยวโจวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ตัวเขาเองก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่เขามาเป็นหัวหน้าเลขานุการเขาทุ่มเทความคิดและพลังงานเกือบทั้งหมดในการทำงานและโดยพื้นฐานแล้วปล่อยให้การดูแลลูกเป็นหน้าที่ภรรยาของเขาเขาไม่ได้ไปรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนและไม่ได้สอนเด็กๆในการทำงานบ้านบางครั้งเขาเพียงแค่คุยกับลูกด้วยคำไม่กี่คำแล้วกลับไปทำงาน ถังเสี่ยวโจวยิ้มอย่างขมขื่นความอดทนของเขาที่มีต่อลูกชายมีน้อยกว่า 1% เมื่อเทียบกับความอดทนที่เขามีต่องานของเขา คุณเป็นพ่อที่ดี ผมไม่เก่งเท่าคุณหรอก ถังเสี่ยวโจวกล่าวอย่างละอายใจ เจียงเสี่ยวไปโบกมือการสอนลูกของแต่คนต่างกันคุณกำลังเดินบนเส้นทางแห่งการรับใช้ประเทศและประชาชนถือเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องสละตัวเองออกจากครอบครัวเพื่อดูแลทุกคนแต่ผมไม่เหมือนคุณผมพอใจที่จะพาภรรยาและลูกๆของผมให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันเจียงชานก็อาบน้ำซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วและออกจากห้องน้ำป่าป๊าคะตากเสื้อผ้าที่ไหนคะ เจ้าตัวเล็กจับกระโปรงที่ยังมีน้ำหยดอยู่แล้วพูด เจียงเสี่ยวไปรับมันด้วยรอยยิ้มส่งมาให้ป่าป๊าเธอหนูคุยกับลุงถังไปก่อนหลังจากที่ป่าป๊าอาบน้ำเสร็จเราก็จะไปกินข้าวกัน ได้ค่ะป่าป๊ารีบๆหน่อยนะหนูแทบรอที่จะได้กินอาหารอร่อยของเจียงเฉิงไม่ไหวแล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มรับ หลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำเขาก็รีบอาบน้ำแล้วซักเสื้อผ้าและกระโปรงของลูกสาวอีกครั้งแล้วแขวนไว้บนตะขอในห้องน้ำ เมื่อเขาออกมาทั้งสามก็ลงไปชั้นล่างด้วยกัน วันนี้คุณจะกินอะไรเจียงเสี่ยวไปถาม ถังเสี่ยวโจวกล่าวว่าคุณมาที่นี่ทั้งทีผมต้องเลี้ยงคุณด้วยปลาอู่ชางนึ่งซีอิ๊วแน่นอนวันนี้เชฟหยางจะลงมือปรุงเองผมบอกเขาไว้ล่วงหน้าแล้ว เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาไม่รู้ว่าเชฟหยางจะวางมือในการทำปลาอู่ชางด้วยตัวเองเมื่อไหร่ดังนั้นหากเขาไม่ทานอาหารมื้อนี้เขาอาจไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว เจียงชานฟังคำพูดของถังเสี่ยวโจวและพูดอย่างมีความสุขหนูรู้จักปลาอู่ชาง ถังเสี่ยวโจวหยอกล้อเธอชานชานหนูรู้จักปลาอู่ชางด้วยหรืองั้นบอกลุงหน่อยว่าหนูรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เจียงชานท่องขึ้นมาว่าดื่มน้ำฉางซากินปลาอู่ชาง ถังเสี่ยวโจวรู้สึกขบขันเมื่อได้ยินหนูน้อยคนนี้พูดออกมาเขาชักจะชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอรู้จักท่องบทกวีด้วย ดังนั้นเขาจึงยังคงหยอกล้อเธอต่อไปหนูยังรู้จักฉางซาด้วยหรือ เจียงชานพยักหน้าและพูดว่าป่าป๊าซื้อหนังสือภาพเรื่องสามก๊กมาอ่านให้หนูฟังบ่อยๆในนั้นมีตอนที่ 29 ที่มีชื่อว่าการต่อสู้ที่ฉางซาเพื่อปล่อยหวงจงกวนอูต่อสู้กับหวงจงในฉางซาและพิชิตหวงจงได้ ถังเสี่ยวโจวรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งเขาถอนหายใจหนูยังเด็กมากแต่หนูก็รู้เกี่ยวกับสามก๊กด้วยไม่เลวเลย เจียงชานพูดอย่างภาคภูมิใจหนูรู้จักตัวละครในสามก๊กเยอะแยะเลยนะคะ ถังเสี่ยวโจวถามด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นหนูก็รู้ทั้งหมดแล้วหรือ เจียงชานเริ่มร้องเพลงโตเอ้อตุนหน้าน้ำเงินขโมยม้าหลวงกวนกงหน้าแดงสู้ที่ฉางซาเถียนเว่ยหน้าเหลืองสู้กับโจโฉหน้าขาวจางเฟยหน้าดำร้องชาชา ในเวลานี้ผู้ใหญ่สองคนและเด็กหนึ่งคนได้เดินไปที่รถของถังเสี่ยวโจวแล้วพวกเขาร้องเพลงที่มีกลิ่นอายของอุปรากรปักกิ่งด้วยเสียงแบบเด็กๆซึ่งมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ถังเสี่ยวโจววอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงจนกระทั่งลืมเปิดประตูรถด้วยซ้ำ นี่คือเพลงอะไร ถังเสี่ยวโจวถามด้วยความประหลาดใจเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ฟังดูมีเสน่ห์มาก เจียงชานส่ายหัวหนูไม่รู้เหมือนกันป่าป้าฮัมเพลงนี้ตอนที่เล่าเรื่องสามก๊กหนูคิดว่ามันเพราะดีเลยฝึกร้อง ถังเสี่ยวโจวหันไปมองเจียงเสี่ยวไปน้องชายนี่เป็นเพลงประเภทไหน เจียงเสี่ยวไปรู้สึกผิดอยู่พักหนึ่งยุคนี้ยังไม่มีเพลงนี้เพลงนี้มีชื่อว่าแรปหน้าวาดงิ้วซึ่งเปิดตัวในปี 1996 เขาไม่คิดว่าลูกสาวจะร้องเพลงที่กระตุ้นความสนใจของถังเสี่ยวโจว เขาพูดอย่างเร่งรีบมันไม่ใช่เพลงประเภทไหนหรือตอนที่ผมให้ชานชานอ่านการ์ตูนภาพเพื่อความสนุกสนานผมจะทำเพลงแบบมั่วๆ 2-3 บรรทัดแต่มันไม่ค่อยเป็นจังหวะหรอก งั้นหรือ ถังเสี่ยวโจวเหลือบมองเจียงเสี่ยวไปและรู้สึกสงสัยแต่เขาไม่ได้ถามคำถามอีกและเปิดประตูรถ พวกเขาทั้งสามขึ้นรถถังเสี่ยวโจวขับรถไปที่เจียงโขส่วนเจียงชานยังคงร้องเพลงต่อไปเจดีย์ราชาสวรรค์สีม่วงปีศาจสีเขียวต่อสู้กับยักษ์สาราชาลิงทองคำสัตว์ประหลาดสีเงินเอวสีเทาหัวเราะฮ่าฮ่า